เคยมีความรู้สึกแบบนี้ในฝันไหมครับ ร่างกายมันเบาหวิว แล้วก็ลอยขึ้นทะยานสู่ท้องฟ้าอย่างอิสระ ความฝันที่เราเหาะได้เนี่ยนะครับ เป็นหนึ่งในความฝันที่หลายคนจดจำได้ไม่ลืมเลย แต่เคยสงสัยกันไหมครับว่า เบื้องหลังภาพอันน่าตื่นตาตื่นใจนั้นน่ะ มันมีความหมายอะไรซ่อนอยู่ วันนี้เราจะมาไขรหัสความฝันนี้ไปพร้อม ๆ กันครับ เอาละครับ แต่ก่อนที่เราจะไปกันถึงคำทำนายเนี่ยมันมีคำถามสำคัญข้อหนึ่งที่เราต้องคุยกันก่อน ก็คือไอ้ภาพที่เราเหาะเหินเดินอากาศในความฝันเนี่ยมันเป็นแค่จินตนาการของเราเอง หรือว่ามันเป็นสัญญาเป็นลางบอกเหตุจากอะไรบางอย่างกันแน่ คือถ้าเรามองแบบง่ายๆเลยนะครับ ก็อาจจะบอกว่าแหมก็เพิ่งดูหนังซูเปอร์ฮีโร่มาหรือเปล่า จิตใต้สำนึกเราเลยเก็บเอามาฉายซ้ำให้ดูในฝัน ก็อาจจะใช่ครับ แต่เชื่อไหมครับว่าในศาสตร์การทำนายฝันของไทยโบราณเนี่ยท่านมองเรื่องนี้ลึกซึ้งกว่านั้นเยอะเลยครับ แล้วในตำราโบราณท่านว่าไว้อย่างไรกัน ผมจะบอกให้นะครับว่าคำตอบเนี่ยอาจจะทำให้หลายคนรู้สึกดีใจเลยล่ะ เพราะมันคือสัญญาณแห่งโชคลาภที่ดีเยี่ยมเลยทีเดียวครับ ไม่ว่าในฝันนั้นเราจะแค่ลอยตัวเล่นๆ หรือว่าพุ่งทะยานขึ้นไปสูงเสียดฟ้าเลยก็ตามนะครับ ตามตำราแล้วเนี่ยท่านถือว่าเป็นนิมิตหมายมงคลในระดับสูงสุดเลยนะ คือพูดกันตรงๆเลยว่าเป็นหนึ่งในความฝันที่ดีที่สุดที่คนเราจะฝันถึงได้เลยครับ เพื่อให้เห็นภาพชัดๆนะครับ โบราณท่านถึงกับเปรยไว้เลยว่า ถ้ามีคะแนนความฝันดีให้ 10 แต้มเนี่ย ฝันว่าเหาะได้ก็ต้องให้เต็ม 10 สถานเดียวไม่มีหักเลย นี่เป็นการตอกย้ำเลยนะครับว่ามันคือฝันดีระดับพรีเมียมจริง ๆ แล้วฝันดีระดับนี้จะนำพาอะไรมาให้เราบ้าง ก็ต้องบอกว่าครอบคลุมเลยครับ ไม่ว่าใครที่กำลังติดขัดเรื่องอะไรอยู่ ทางออกกำลังจะปรากฏ จะมีคนเข้ามาช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำชู หรืออาจจะมีโชคลาภแบบไม่คาดฝันเข้ามา หรือแม้กระทั่งได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่ง เรียกได้ว่าชีวิตจริงของเราเนี่ยกำลังจะทะยานขึ้นเหมือนกับที่เราเหาะในฝันนั่นแหละครับ แต่เดี๋ยวก่อน ความพิเศษของฝันนี้ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ เพราะว่ารายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ หรือบริบทในความฝันเนี่ยสามารถยกระดับความโชคดีให้มันพุ่งสูงขึ้นไปได้อีกขั้นเลย ที่มันน่าทึ่งไปกว่านั้นก็คือ ความฝันนี้มันมีเวอร์ชั่นอัปเกรดด้วยครับ อ่ะ ลองนึกภาพตามนะครับ ไม่ใช่แค่เหาะได้เฉยๆ แต่เรากำลังลอยอยู่เหนือทิวทัศน์ที่มันสวยงามมากๆ เห็นรุ้งกินน้ำพาดผ่าน หรือรู้สึกเหมือนเราได้ไปเที่ยวชมเมืองสวรรค์ โอ้โห นี่แหละครับ คือสุดยอดแห่งฝันดี ที่เรียกว่าเป็นประสบการณ์ในฝันระดับสูงสุดเลยทีเดียว แล้วผลลัพธ์ของฝันระดับ top tier แบบนี้ล่ะ บอกได้คำเดียวครับว่า ยิ่งกว่าดี นี่อาจจะหมายถึงการก้าวกระโดดในหน้าที่การงานแบบพรวดพราดเลยนะ เงินทองจะไหลมาเทมาอย่างเห็นได้ชัดทำอะไรก็จะสำเร็จสมหวังไปซะหมด คือชีวิตจะพุ่งทะยานขึ้นในทุกๆมิติเลยครับ เอาละครับ หลังจากที่เราได้ฟังคำทำนายที่ดีเลิศกันไปจนชื่นใจแล้ว ทีนี้เรามาดูอีกส่วนที่ต้องบอกว่าสำคัญไม่แพ้กันเลย นั่นก็คือคำแนะนำหรือข้อคิดที่มาพร้อมกับความฝันนี้นะครับ มีหัวใจสำคัญอยู่ข้อหนึ่งที่อยากจะย้ำเลยนะครับ ต่อให้ฝันที่เราฝันเนี่ยมันจะดีเลิศประเสริฐศรียังไงก็ตาม มันไม่ใช่ใบอนุญาตให้เราใช้ชีวิตอย่างประมาทเลินเล่อนะครับ ต้องจำไว้เสมอว่า โชคดีที่ได้มาเนี่ยมันอาจจะพลิกกลับเป็นโชคร้ายได้ทุกเมื่อ ถ้าหากเราขาดสติ แล้วเราจะทำยังไง ถึงจะรับพรจากฝันดีนี้ให้ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยที่สุด คำตอบจากครูบาอาจารย์ก็คือ การตั้งมั่นในคุณธรรม 3 ประการครับ นั่นก็คือ มีศีลในการประพฤติตน มีสมาธิในการตัดสินใจเรื่องต่างๆ และก็มีปัญญาในการแก้ไขปัญหา เมื่อ3สิ่งนี้มันประกอบกันเมื่อไหร่แล้วก็ความสำเร็จที่คำทำนายบอกไว้ ก็จะยิ่งเพิ่มพูนทวีคูณขึ้นไปอีกครับ มาถึงเรื่องที่ผมเชื่อว่าหลายคนกำลังรอคอยกันอยู่ นั่นก็คือเรื่องของเลขนำโชค ซึ่งสำหรับความฝันว่าเหาะได้เนี่ยนะครับ มันมีแง่มุมที่น่าสนใจ และไม่เหมือนใครมากๆเลย แน่นอนล่ะครับ พอฝันดีขนาดนี้คำถามแรก ๆ ที่ผุดขึ้นมาในหัวก็คือ แล้วเลขมงคลล่ะ คือเลขอะไรกันแน่ จะได้ไปเสี่ยงโชคกันซะหน่อย และคำตอบนี้แหละครับที่น่าทึ่งมาก เพราะสำหรับความฝันนี้ไม่มีเลขตายตัวครับ แต่ท่านเรียกว่าเป็นเลขวัดดวง คืออะไรเนี่ยหรอครับ คือให้เราใช้บุญกุศล ความดีที่เราเคยทำมาเนี่ยเป็นที่ตั้ง แล้วเลือกเลขที่เราพอใจหรือเลขที่ใจเราปรารถนาได้เลย ถ้าจะให้สรุปง่ายๆก็คือ โชคที่แท้จริงมันไม่ได้สถิตอยู่ในตัวเลขครับ แต่มันอยู่ในตัวของผู้ฝันเอง อยู่ในคุณงามความดีที่ได้สะสมมา และความเชื่อมั่นในบุญของตัวเอง มันคือการวัดดวงด้วยบุญบารมีของเราเองล้วนๆเลยครับ สุดท้ายนี้ผมอยากจะทิ้งคำถามเอาไว้ให้เราได้กลับไปขบคิดกันนะครับว่า ตกลงแล้วความฝันเป็นเพียงคำทำนายที่บอกถึงอนาคต หรือจริงๆ แล้วมันคือแรงผลักดันที่มาปลุกพลังให้เราลงมือสร้างอนาคตที่ดีด้วยตัวของเราเองกันแน่ ลองเก็บไปพิจารณากันดูนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ